สวัสดีครับมื้อนี้พันโปยไสลา ก็ ตัดป่าเจาะป่าก็ประสบความสำเร็จแล้วพี่น้องเนื้อที่ประมาณ7ไร่ครับ เนื้อที่ประมาณ7ไร่ ใช้เวลาประมาณ20 21 22มื้อครับพี่น้อง แต่ก่อนป่า เนื้อที่ประมาณ10ไร่ครับมี สวนกล้วยแน่ แล้วก็ ป่าเตยแน่ครับพี่น้อง ส่วนที่5 6 7ไร่นี่ พรานโปยตัดเรียบร้อยแล้วครับ พรานโปยตัดภาพให้มึงพี่น้อง จัดป่าผม พรานโปยพาย่างไปมึงครับพี่น้อง ส่วนตะกอนที่ว่ายังบ่ทันได้ตัดครับพี่น้อง ส่วนที่ยังบ่ทันตัดครับ6เป็นป่าเตยครับพี่น้อง เห็นบ่6จังซี่แล้วครับ นี่แหละ ให้ FC ในเมืองนะครับว่าความขยันของสายหล่าของพรานโปยนี่ ขยันอีหลีบ่ครับพี่น้องบ่แม่นว่าแกล้งเสแสร้งหาซื่อๆครับพี่น้อง คือพรานโปยนี่มาเฮ็ดงานสวนครับคือว่า ที่เว้า แบบจริงๆนะครับพี่น้องคือว่าสายลุยครับพี่น้อง เฮ็ดงานนี่คือลุยอย่างเดียวพี่น้อง บ่สนครับ ไผก็ฉุดบ่อยู่ครับพี่น้อง ถ้าได้เฮ็ดเขา ส่วนนี้พรานโปยสิบ่ตัดครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นป่าเตยครับ เพราะว่าป่าเตยมันชอบความร่มเย็นพี่น้อง อีกประมาณ 2-3 เดือนก็สิตัดอีกพี่น้อง ตัดชุดนั้นก็ประมาณตันหนึ่งแล้วพี่น้อง ส่วนนี้ครับ เป็นป่าเตยเนาะ แล้วพรานโปยก็สิหันหลังไปให้เมืองว่า7ไร่นี่6-7ไร่นี่ประมาณที่พรานโปยเจาะที่ตัด สำเร็จแล้วพี่น้องว่าสิปลูกกล้วยครับ นี่แหละพี่น้องเห็นบ่ นี่แหละครับส่วนนี้คือปลูกกล้วยแล้วพี่น้องมันใกล้ๆ เห็นกล้วยบ่พี่น้อง ปลูกประมาณ 1 2 3 4 5 6 ร่อง 6 ร่องครับประมาณ6 ร่องปลูกเรียบร้อยแล้ว ในส่วนฝั่งพี่ก็ สิเอากล้วยหอมมาปลูกครับ ก็ส่วนฝั่งนี้ที่ปลูกนี่เป็นกล้วยน้ำว้าพี่น้อง เนื้อที่ 6-7 ไร่ครับพี่น้องพรานโปยตีแตก ให้มันครับพี่น้องเห็นบ่ พรานโป๊ยตัดใส่เครื่องตัดหญ้า ตัดร่องก่อนพี่น้องแล้วก็มดแดงมดกระลายแล้วก็ตัดต้นไม้ลงก็ คือคล้ายๆคำที่คนเฒ่าโบราณเฮาบุกเบิกเพื่อที่ ให้มีที่นานะพี่น้องคือพรานโป๊ย ก็มาเฮ็ดงานสวนก็เลย จัดให้เฒ่าแก่ไป ใช้เวลาประมาณ22 มื้อครับพี่น้อง จัดไป พุ่นละ เห็นพี่น้องสวนกล้วยใกล้ๆพี่น้องสวนกล้วยไกลๆครับพี่น้อง แล้วพรานโป๊ยสิย่างแวบไปให้เบิ่งใกล้ๆเนาะสวนกล้วยเป็นจังได ครับ บรรยากาศ7ไร่ครับพี่น้อง 6-7 ไร่ตัดเสร็จเรียบร้อยยังแต่รอปลูกกล้วยปลูกกล้วยเสร็จก็ พรานโป๊ยก็จะได้สบายนะพี่น้องก็สิงานเบาขึ้นหน่อยนึงครับ อย่าลืมให้กำลังใจพรานโป๊ยสายล่านะพี่น้อง จัดไป เราจะพาเมืองสวนกล้วยครับ ตัดภาพกับพี่น้อง ครับผมตัดภาพมาแล้วพี่น้องเนาะ นี่แหละครับสวนกล้วย สวนกล้วยครับพี่น้อง เป็นสวนกล้วย กระหญ้าเริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้อง พวกวัชพืชนี่เริ่มขึ้นนี้แล้วก็พรานโป๊ยก็สิมาตัดอยู่ครับพี่น้อง สวนกล้วยนี่ประมาณ3ไร่ครับพี่น้อง2ไร่3ไร่ครับพี่น้องเมืองสวนกล้วย บรรยากาศครับ จะพายางเมืองครับ ก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์ให้พรานโป๊ยสายล่านะครับพี่น้อง พรานโป๊ยมื้อนี้เนี่ยพายางสมสวนครับรอบ2สวนนั้นกับบุกเบิก สวนกล้วยครับบรรยากาศ ต้นกกครับพี่น้อง ริมคลอง ย่างไปเลยครับ บรรยากาศริมคลองครับพี่น้อง โอ้สุดคุณครับ ตามพรานโป๊ยนะพี่น้อง สิพาไปเมืองทางด้านนู้นอีก ส่วนนั้นก็คือที่พรานโป๊ยตัดประมาณ5-6ไร่พี่น้อง6ไร่7ไร่พี่น้อง ใส่เวลา22มื้อ นี่แหละครับพี่น้อง ให้เห็นชัดๆไปเลยครับ ความขยันความ ภาคเพียรของพรานโป๊ยสายล่า ก็สามารถตี ป่านี่แตกได้ตัดป่านี่แตกได้พี่น้อง ครับ ตัดไปแล้วก็โล่งพี่น้องหลังจากเอากล้วยลงอย่างเดียวใส่เวลา เอากล้วยลงปั๊บ ฟังพุ่นพี่น้องประมาณ3ร่อง ฟังพุ่นครับประมาณ3ร่องพี่น้อง พาไปมึง ประมาณ3ร่องครับฟังพุ่นครับก็เอากล้วยหอมลงครับพี่น้อง นี่แหละตัดไปสวนกล้วยครับพี่น้อง นี่แหละสวนกล้วยครับ ตามร่องตามร่อง เริ่มหกมาแล้วพี่น้อง ต่อไปพันป่วยกับสตัดดิพี่น้องมีมัน3-4 มือกับพันป่วยกับสตัดครับพี่น้อง จัดไป ภาพบรรยากาศครับสวนกล้วยครับพี่น้อง พามา ตามไปอีกครับพี่น้อง ไปที่พันป่วย ใส่เครื่องนี่นะพี่น้อง เนี่ยเครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้าของพันป่วยครับพี่น้อง นี่แหละครับ ตัดปลานี่แตกสะพี่น้อง ซ่อมสองเทื่อเลยพี่น้องนอก จัดหนักไปหน่อย เนื้อที่6 ไร่ 7 ไร่ครับพี่น้อง ก็ขอบคุณในไลฟ์พี่น้องขอบคุณ FC ที่กดติดตามพันป่วยสายลามาตลอด ก็ใกล้สิถึงฟังนะพี่น้อง เห็นว่าพี่น้องฟังพุ่นครับ เป็นป่าเตยครับพี่น้อง แต่ก่อนก็สิเป็นทึบจังสั้นแหละพี่น้อง จัดไป ฝั่งนี้ก็ปลูกกล้วยโซนหนึ่งประมาณ3 ไร่กว่า3 ไร่ 4 ไร่ครับพี่น้อง เนื้อที่รวมหมดก็ประมาณ10 ไร่ครับพี่น้อง จัดไป สวนกล้วยสวยๆบรรยากาศแบบสุดยอดสุดยอดพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องครับ เดี๋ยวตัดภาพสิลา FC ก่อนพี่น้องครับ ก็ขอบคุณหลายๆ FC ครับ ที่กดติดตามพรานโป๊ยสายล่ามาตลอด ก็เฮ็ดงานสวนนี่หน้าจนหน้าแหล่หน้าคล้ำจนตาปูดตาบวมตากแดดพี่น้อง ดำปื้อๆเลยพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้ แต่ว่ามันก็ม่วนสบายใจครับ อาจจะเจอแดด คือว่าอาชีพของเฮาเนาะ ถ้าเฮากลับมาอยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้แหละพี่น้อง ขอบคุณ FC หลายครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มี จบเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ